อันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าละกุณฑกะภัททิยะ อันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระวิหาร ชื่อว่าเชตวันทรงปรารภ ซึ่งพระเถระชื่อว่าละกุณฑกะภัททิยะตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า เสโลยะธาดังนี้เป็นต้น
ประโยคเก็งที่สิบเอ็ด หน้าสามสิบเก้า ได้ยินว่าอันว่าบรรพชิตทั้งหลายมีสามเณรเป็นต้นผู้เป็นปุถุชนเห็นแล้วซึ่งพระเถระจับแล้วที่ศีรษะ บ้างที่หูทั้งหลายบ้างที่จมูกบ้างย่อมกล่าวว่า
แน่อา อันว่าท่านย่อมไม่กระสันขึ้นย่อมยินดียิ่งในศาสนาหรือดังนี้ อันว่าพระเถระย่อมไม่โกรธนั่นเทียวย่อมไม่ประทุษร้ายในบรรพชิตทั้งหลายเหล่านั้น อันว่าภิกษุทั้งหลายยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย อันว่าท่านทั้งหลายจงเห็นอันว่าบรรพชิตทั้งหลายมีสามเณรเป็นต้นเห็นแล้วซึ่งพระเถระชื่อว่าละกุณกะภัททิยะ ย่อมเบียดเบียนอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วย อันว่าพระเถระนั้นย่อมไม่โกรธนั่นเทียวย่อมไม่ประทุษร้ายในบรรพชิตทั้งหลายเหล่านั้นดังนี้ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว ในโรงเป็นที่กล่าวกับเป็นที่แสดงซึ่งธรรม อันว่าพระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเธอทั้งหลายย่อมกล่าวซึ่งเรื่องอะไรดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมกล่าวซึ่งเรื่องชื่อนี้ดังนี้อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้ว ตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเออชื่ออันว่าพระขีณาสพทั้งหลาย ย่อมไม่โกรธนั่นเทียวย่อมไม่ประทุษร้าย ด้วยว่าอันว่าพระขีณาสพทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเช่นกับด้วยศิลาอันเป็นแท่งทึบ เป็นผู้ไม่คลอนแคลนเป็นผู้อันอะไรอะไร ให้หวั่นไหวมิได้ย่อมเป็นดังนี้ เมื่อจะทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า